ถึงการอวสานแล้วครับเนี่ยครับสำหรับแบตผมนะครับเพิ่งเปลี่ยนไป ประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับแบตตัวนี้ที่ลงคลิปครั้งที่แล้วนะครับเนี่ยฮะ รถจอดทิ้งไว้ประมาณ สองสาม เดือนไม่ได้สตาร์ทไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ยฮะ อ่าด้วยอุบัติเหตุทางร่างกายนะครับเลยไม่ได้ขี่เลยนะครับ ทีนี้พอ ร่างกายพอที่จะขี่ได้ เอามาใช้ดูสตาร์ทดูไม่ติดครับ สตาร์ทเท้าใช้ได้นะครับแต่ขี่ขี่ไปเป็นวันนู่นนะครับ ระบบไฟไม่ชาร์จเลยนะครับ วัดดูชาร์จนะครับเนี่ยขั้วมันไม่ชาร์จดูครับ แต่ว่าไม่เข้าแบตนะครับ ไม่เข้าไปเก็บในแบตเลยนะครับ มีอันจำเป็นจะต้อง ทำการ รื้อออกมานะครับ จะมาลอง ใช้วิธีเดิมก็คือ จะเอาแบตแห้งนี้ครับมาเติมน้ำกลั่นแล้วก็ชาร์จดูนะครับ ว่ามันจะเข้าไหมนะครับนี่ครับทำการรื้อแล้วนะครับ เงี้ยงัดครับ จำเป็นจะต้องงัด นะครับห้ามเปิดนะครับก็ห้ามเขียนว่าห้ามเปิดแต่เราจะเปิดนะครับ เพราะว่ามันคือแบตของเรานะครับ เปิดออกมาก็จะเห็นจุกอยู่นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราจะทำการเติมนี่ครับไอ้น้ำสีชมพูนะครับ โอ้จากที่สองดูในรูนี่แห้งนะครับไม่มีน้ำเลยนะครับอ๋อ มันต้องแห้งอยู่นะครับเพราะว่ามันคือแบตเตอรี่แห้งนะครับ แต่เราจะทำการเติมให้มันเป็นแบตเตอรี่เปียกนะครับพี่น้องนะฮะ สามสี่สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งที่ เก้าครั้งนะครับจะมองเห็นน้ำที่ผมเติมไปนะครับน้ำกลั่นปริมๆนะครับ เราลองสักสิบครั้งดู เมื่อกี้ไปถาม ร้านชาร์จแบตรถยนต์นะครับเขาบอกว่าเขาไม่รับชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเครื่องชาร์จเขาใหญ่ กลัวมันระเบิดนะครับพอเล่าอาการให้ฟังเขาบอกว่าเสียแน่นอนนะครับ อาจจะต้องซื้อใหม่นะครับ ในเมื่อไม่มีทางเลือกเราต้องใช้วิธีนี้นะครับวิธีดั้งเดิมนะครับเติมน้ำกลั่นนะครับ เติมทุกรูนะครับแล้วก็เอาไปใช้ส่องดูนะครับเราก็จะลองชาร์จดูนะครับด้วยเครื่องชาร์จกระแสสักหนึ่งแอมป์นะครับเพราะว่าแบตตัวนี้รถผมนี่ในท้องตลาดไปเดินหาซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับก็นี่ผมก็สั่งในเน็ตมานะครับจริงก็แค่สี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ว่าอยากจะลองใช้วิธีเดิมนะครับเพราะว่าแบตตัวนี้ถือว่าใหม่อยู่นะครับใช้ได้ประมาณแปดเดือนนึงครับทีนี้ เราจะทำการชาร์จนะครับ แต่ชาร์จครั้งนี้ จะไม่ปิดแล้วนะครับเนี่ยจะไม่ปิดจุกแล้วนะครับ รู้แล้วครับว่าไม่ ไม่ปิดนะครับ จุกระบายต้องเปิดให้มันระบายนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ผมปิดนะครับบอกตรงๆว่าไม่รู้นะครับ ทีนี้เราต้อง ไม่ปิด จะทำการชาร์จแล้วนะครับ จะกี่ชั่วโมงแล้วมาดูกันนะครับ นี่เครื่องชาร์จนะครับ กระแสหนึ่งแอมป์แรงดันสิบสี่ โวลต์นะครับ จะทำการชาร์จนะครับขั้วบวกลบเสียบไม่ถูกนะครับ ผมชาร์จเมื่อเวลา เที่ยงนะครับ ชาร์จเที่ยงนะครับเราจะมาดูว่า กี่ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเต็มนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ชาร์จไปนะครับ จากตอนเที่ยงวันนะครับตอนนี้ ไฟสีเขียวของตัวชาร์จกลายเป็นสีแดงนะครับตอนนี้ก็ สามทุ่มนะครับก็เก้าชั่วโมงนะครับเราจะมาวัดดูนะครับว่า ไฟที่ชาร์จจะออกมาได้กี่โวลต์นะครับนี่ครับนะครับ หลังจากชาร์จผ่านไปเก้าชั่วโมงนะครับไฟที่ได้สิบสองโวลต์นะครับที่ได้จากการชาร์จนะครับตั้งแต่เที่ยงวันนะครับเนี่ยนี่ผมจะปล่อยไว้จนถึงหกโมงเช้าแล้วก็มาวัดดูอีกทีหนึ่งครับว่าสิบสองโวลต์นี่มันจะลดลงมาจากเวลาตอนนี้นะครับไปถึงตอนเช้าหกโมงนะครับว่าไฟที่วัดเมื่อกี้สิบสองโวลต์นี่มันจะลดลงไหมนะครับนะ หลังจากที่ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยไว้ตอนกลางคืนแล้วก็เช้ามาเราจะมาวัดดูครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงห้าสิบนะครับเราจะมาวัดดูว่าแรงดันจะเหลือกี่โวลต์นะครับ สิบเอ็ด จุดห้า โวลต์นะครับ เกือบสิบสองโวลต์นะครับถือว่าเก็บไฟอยู่นะครับทีนี้เราจะมาลอง เอาใส่รถแล้วก็สตาร์ทดูนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างนะครับ ถ้าท่านชาร์จเต็มแล้วนะครับ ท่านใช้เครื่องชาร์จแบบผมเนี่ยหรือแบบอื่นนะครับ แนะนำให้ให้ปลด ขั้วใดขั้วหนึ่งออกนะครับอย่าไปถอด ปลั๊กอย่างเดียวนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการ discharge หรือกระแส ย้อนกลับนะครับเนี่ยเข้าไปในตัวชาร์จนะครับเนี่ยก็เหมือนกับท่าน discharge ไฟจากหม้อแบตนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องใช้วิธี อันนี้ออกนะครับปลดขั้วใดขั้วหนึ่งออกนะครับอย่าไปใช้วิธีดึงปลั๊กนะครับนี่ก็เลยบอกกล่าวมาทีนี้เราจะทำการติดตั้งในมอเตอร์ไซค์นะครับว่าสตาร์ทติดไหมนะครับ ก่อนอื่นเรามาเช็คระบบไฟ ของมอเตอร์ไซค์ดูนะครับว่ามันชาร์จออกมา ออกมาไหมแล้วก็ชาร์จได้เท่าไหร่นะครับ เราสตาร์ทดูแต่การสตาร์ทเนี่ยต้องใช้นี่ครับคันสตาร์ทนะครับเพราะว่าแบตใช้ไม่ได้แล้ว วัดดูนี่ครับวัดออกมาได้ สิบสองจุดห้า สิบเจ็ด สิบสาม บางทีขึ้นถึงสิบสามนะครับ นี่ฮะคือระบบชาร์จใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าระบบชาร์จของรถมีปัญหาหรือเปล่านะครับทีนี้เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับหลังจากที่เราชาร์จแล้วผมยังไม่ได้ปิดฝาจุกฝาอะไรทั้งนั้นนะครับจะลองดูก่อนนะครับ เราจะลองสตาร์ทดูนะครับ สรุปว่าติดนะครับนะไฟสีเขียวนะครับนี่ครับ อ่าสตาร์ทได้ครับเห็นไหมครับอ่าสุดยอดแล้วนะครับ อ่าสตาร์ทติดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ปิดก่อนนะครับผมจะมาสรุป ใจความให้ฟังนะครับสรุปเหตุผล นะครับอ่าถ้าท่านมีแบต ที่ใช้งานอยู่แบบผมนะครับไม่ไม่นานมากของผมก็จะประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับใช้งานมานะครับแต่ว่า ผมมีอันจำเป็นจะต้อง จอดมันทิ้งไว้ประมาณสองเดือนไม่ได้ใช้มันเลยนะครับไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ขี่เลยนะครับ ด้วยสภาพของร่างกายนะครับ แต่พอ ผ่านไป จะเอามันมาขี่นะครับจะมาสตาร์ทไม่ติดนะครับไม่มีไฟอยู่เลยนะครับต้องใช้คันถีบแบบที่ว่านี้นะครับ แล้วก็ผมก็เลย เอาตัว charger ก็คือตัวนี้นะครับ มาลองชาร์จดูนะครับ ชาร์จเข้าประมาณ สามสี่ โวลต์เองนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้นนะครับ ก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เติมน้ำกลั่นอย่างที่ทำอยู่นะครับ ก็สรุปว่า น่าจะเป็นน้ำกลั่นข้างในมันแห้งนะครับก็เลย มันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าไปได้ นะครับผมก็เลยอ่างั้นไหนๆก็มันจะพังช่างมันก็เลยเอามาลองดูนะครับว่าว่าเคยทำมาแล้วนะครับก็เอาน้ำกลั่นไอ้สีน้ำชมพูที่ท่านเห็นนะครับมาเติมนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ ประมาณเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็เอามิเตอร์มาวัด ก็ได้ผลประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์นะครับก็ ถือว่าสำเร็จนะครับก็บางท่านอาจจะคิดว่าแบตเตอรี่แห้งเติมน้ำกลั่นไม่ได้นะครับก็ดูคลิปนี้ผมนะครับ คงจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับถ้าท่านมีแบตซึ่งไม่เก่ามากนะครับไม่ใช่ว่าเก่า สี่ห้า ปีอย่างนั้นก็ค่อนข้างที่จะฟื้นยากอยู่นะครับแต่ของผมนี่คือ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับใช้งานนะครับแต่ทิ้งรถไว้ประมาณ สองสาม เดือนไม่ได้ขี่มันเลย นะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบผมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชมช่องนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เหตุผลที่ต้องทำนะเพราะว่าแบตตรงรุ่นของรถรุ่นนี้ในท้องตลาดค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนะครับก็เรื่องของขั้วมันเนี่ยครับนะฮะขั้วบวกขั้วลบนะครับอย่างคลิปก่อนนั้นที่ผมทำนะครับอันนี้มันสลับกับชาวบ้านเขานะครับ เพราะชาวบ้านเขาฝั่งนี้จะเป็นลบฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับ เราก็เลย ถ้าเอาของชาวบ้านเขามาใส่เนี่ยที่ไม่ตรงรุ่นเนี่ยมันจะต้องสลับขั้วนะครับเอาตัวนี้ยัดเข้าไปข้างในซึ่งยัดไม่ได้ครับผมลองแล้วนะครับก็เลยต้อง สั่งซื้อตัวนี้ในเน็ตนะครับ แต่พอมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมา จะเดินไปซื้อหน้าปากซอยหรือร้านแบตเตอรี่มันก็ค่อนข้างที่จะหายากมันไม่เหมือนรถตลาดตลาดนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับ